เราเห็นอุปกรณ์ทำกระทงแล้วเรามาดู react Enya กันนะคะ
สวัสดีค่ะ
Enya เต้นท่าอะไรเมื่อกี้ อยากทำแล้ว
ได้ เต้นดิ เต้นเต้นเต้น
ยังเพียนยังเต้นไง แต่ยังงง
อันนี้ยืนตั้งได้อันนี้
อลิสมาแล้ว
เข้าบ้านก่อนเร็ว เข้าบ้านก่อนเข้าไปในห้องก่อนนะ
นี่วันนี้นะคะเป็นเทศกาล จะเป็นเทศกาลลอยกระทงค่ะวันนี้ก็เลยจัดเตรียมนี่เลย ว้าว นี่เป็นไงมีอะไรบ้างพี่เนย ดูสิ
มันเหมือนไส้กรอกอะ
เหมือนไส้กรอกเลยเหรอคะอันนี้ก็คืออาหารปลานะคะหลากสีเลยเราสั่งมาแล้วเราจะมาทำกระทงกันเป็นดอกไม้ เป็นกลีบดอกด้วย
มีเล็กใหญ่
มีเล็กใหญ่นี่ สั่งมาเต็มที่ค่ะเด็กๆเตรียมทำแล้วนี่ มามีทำไว้แล้วธูป <laughs> เป็นธูป DIY เองเลยเราจะ DIY ทำเองนะคะ เทียนเราจะใช้เป็นเทียนวันเกิดเลยดีกว่า จบ ที่เดียว เราจะไม่ยุ่งยาก
ค่ะแล้วเราก็
พร้อม เริ่ม
Enya พร้อมไหม
พร้อมไหมคะเด็กๆพร้อมไหม พร้อมนะคะลุยเลยอะไรคะกระทงของย่า สีอะไร สีส้มภาษาอังกฤษอะไร orange อ๋อแล้วสีอะไรอีกคะ สีอะไรอีกคะเอาสีอะไรอีก เอาสีส้มอย่างเดียวเหรอคะ กับสีอะไรอยากได้สีส้มกับสีอะไรคะ
อ๋อ
สีเหลืองเหรอคะ
อลิสล่ะคะ
สีเหลืองอลิสล่ะอลิสอยากได้สีอะไรกระทง สีเหลืองสีเหลืองสีเดียวเหรอคะ โอเคมาเรามาเริ่มทำกันดีกว่า สีส้มนะเดี๋ยวเราทำต่อกัน เราก็จะเอานิ้วนะคะกด
น่าจะโกรธอ่ะ
กดอย่างนี้แล้วทำนี้เดี๋ยวมามีทำให้ Enya ดูก่อนนะแล้วเดี๋ยว Enya ทำนะจึ๊กให้ติดกัน
ต้องทำไหม
ติดกันนี้เลยติดเลยเห็นไหมคะนี่แล้ว Enya ก็เอาเหมือนเดิม นี่ทา ลงเลยทาเสร็จปุ๊บก็ค่อยติด จึ๊ก หามุมนิดนึง จึ๊ก ติดกัน อาจจะต้องจุ่มน้ำเยอะนิดนึงนะคะ เป็นแผลๆอย่างนี้เดี๋ยวค่อยๆติดไป อ่ะ Enya จัดการเลย Enya เอาน้ำมาถู นะเนี่ยน้ำ กด
อลิส24
นี่อลิสเดี๋ยวให้พี่เนยช่วยเร็วดูหันไปหาพี่เนย
เอาอันใหญ่ไหม
อ่ะจะทำอย่างเป็นแพรๆอ่ะ Enya เลือก
เอาลิสเอา
เกี้ยงมันยอยถุง ยอยยอย
สลกประสาทกันนะคะ
ยอย
แก ตอนนี้เรากำลังทำ ธูปใช่ไหมคะทำธูปโดยการเอา อุ้ย ขนมปังมาแปะกันสองอัน
สี normal ทำไมธูป ไม่ได้พันให้มันสุดต้องพันให้สุดก่อน
ชึบนี่ เราก็จะได้แล้ว สวยมาก
อันนี้ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาลอยกระทงกัน เรามานั่งตรงนี้ก่อนไหมนั่งไอ้นี้ก่อน นั่งเตรียมของ
โดยแดง มากมาย
ของน้องเอนญ่า
แรงแม่ไม่แรงใจและก็ตา
เดี๋ยวลอยสองกระทงเลยนะ
บางใจบางใจ
โชว์โชว์หน่อย น่ารักไหม น่ารักไหม อันนี้ค่ะ แรงเติบโตอย่างสมวัย เป็นเด็กดีทุกคนสาธุ อะไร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 เป็นไร
ร้อง
เพลงเป็นไร
ร้องเพลง
อ๋อเป็นเพลงเพลงอะไรเหรอ ร้องเพลงอะไรคะ วันนี้เรามาลอยกระทงกันที่วัดเกาะวังไทรจังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นไงกระทงน้อง Enya กับน้องอลิส และนี่นะคะก็เป็นกระทงที่เราทำกันว่าเมื่อวันนั้นนะคะ เต็มเลย
อะไรอ่ะ แค่
นี่เดี๋ยวเรา เต็มเลยค่ะ กระทงเราเอามาเป็นกระมังเลย เพราะเราทำกันมาได้เยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาสืบสานประเพณีไทยกันนะคะ แล้วเราจะเดินเที่ยวในวัดกัน
ไม่กล้ากิน
เรามาดู เดี๋ยวเราดูนะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง บ๊ายบาย
เรียนด้วยนะ รอมามีรอมามี นะ
อาสา
สาธุ ขอให้หนูเรียนเก่งๆขอให้หนูฉลาดฉลาด
เดี๋ยวให้ลุง
ขอให้มีคนดูช่องหนูเยอะๆนะคะ
ขอให้คนดูดูช่องหนูเยอะๆนะคะ
เลย
สาธุเลยนะสาธุ
มันเอียง
เอียงด้วย โอ้ ชีวิต
เอียง กระทงเอียง อ้าวเธอจระเข้ ต่อไปเราจะปล่อยจระเข้นะคะ
อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง สีเขียว
เฮ้ไฮไลท์
อุ้ยยังไม่ทันทำอะไรเลย อันนี้คือตัวอะไร
ไม่รู้
ไดโนเสาร์ เฮ้ยมันไปด้วยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหตอนนี้ผู้คนจะนั่งมาทำบุญ
เอาเยลลี่ก่อนเลย
เต้ากันมาขอ ครับ
เอาให้น้องเหรอ
นะฮะแจกชื่อเลยครับโมทนาสาธุนะครับโมทนาสาธุนะครับนะ อะไรนะ มีครับมีด้านหน้าครับมีด้านหน้านะด้านหน้าดูครับด้านนู้นด้านนู้นนะ
ได้เยลลี่ก่อน
สมควรเงินล้านนะฮะ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับพี่น้องของเราที่เราตู้เย็นมือถือนะฮะ แม่ ไมโครเวฟนะฮะแบบไร้สายนะฮะคือต้องใช้ถ่านผมนะครับโอ้โหมองไปนี่เยอะแยะมากมายเงินทุกบาททุกสตางค์ จะเข้าวัดเกาะวังไทรของเราเท่านั้นนะครับอ้าวเชิญครับเชิญพี่น้องของเรานะครับ สวัสดีครับ ไม่มี
เยอะ
นะครับก็สามารถแลกกับเจ้าหน้าที่ของเรากองอำนวยการของเราตรงนี้ได้นะครับ
50 บาทแล้วพอแล้ว
ประดิษฐาน
อันนี้เขาแถมอันหนึ่งนะคะ ซื้อ50 บาทแถมหนึ่งอัน
ก็สามารถที่จะไปลอง พระเดชพระคุณท่าน
ง่วงแล้วนะคะ
ตอนนี้ประชาสัมพันธ์โคมไฟรู้สึกเลยนะครับ แล้วก็หยิบดอกไม้
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะรีวิวนี่ค่ะ กินดอกแรก
โชว์ด้วย โชว์ด้วย
มันคืออะไรคะ อะไรเนี่ย เป็นอะไรช็อกโกแลตเหรอ หึ ช็อกโกแลตหรือเปล่า ไหนเนี่ยดูสิโชว์กล้องหน่อยอ๋อเป็นลูกอม
นี่
เป็นไง เยี่ยมไหม
นี่หกดอกค่ะ
เป็นไงคะ รสชาติ อร่อยไหม
มันเป็นองุ่นอ่ะ
รสองุ่นใช่ไหม
ไม่รู้เนี่ยมันเยอะไม่รู้
ไงใช่ไหม
มันอยู่สตรอเบอรี่
ใช่ไหมสตรอเบอรี่ใช่ไหม เออ อร่อยไหม
มัน แบบนะคะ มันเป็นชีผักนะคะ
ผักกับชีสใช่ไหม ว่าอะไรอ่ะ
มันคือ รส
รสอะไร
แอปเปิ้ล
โอ้ยเก่งนะเนี่ยรู้เลย อ่ะแล้วสีนี้รสอะไรอ่ะ
เดี๋ยวสตรอเบอรี่
เออเก่ง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเอ็นได้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย